สวัสดีค่ะ เช้าวันที่หนึ่งมิถุนา เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ วันนี้มีใครฝันดีฝันเด่นกันบ้างไหม วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคน ทั่วชาวไทยและทั่วโลกที่เล่นหวย ที่เล่นลอตเตอรี่ของเมืองไทยเนาะเพื่อนๆ วันนี้เรามาลุ้นกัน อะไรนะ เช้า เช้าตื่นเต้นเหรอ โอ้ เช้า เช้ากระดีกระดา โอ้ พูดไม่ถูก สำนวน มากินข้าวเช้ากันเพื่อนๆ ในเวลา เก้าโมง เป็นอาหารมื้อแรกของวันที่หนึ่ง ผัด ผัดอะไรนะ ผัด เขาเรียกว่าลูกอะไร ลูกน้ำเต้า คือกินผักเนาะเพื่อนๆ แล้วก็หัดกินใบผงชูรสเหรอ มันหวานแหลมปิดเนาะเพื่อนๆ อืม ใครไม่ ถ้าใครไม่เน้นความอร่อย ความถูกปาก <coughs> ก็จะบอกว่า <coughs> โอ้ย <coughs> มันไม่อร่อย แต่พี่อ้อยกินได้เพื่อนๆ ทำเป็นผัดใส่พริกนิดหน่อย แล้วก็ใส่กุ้งลงไป วันนี้มีโครงการ คิดว่าจะไปในเมือง หลายๆอย่าง วันนี้จะไป พรุ่งนี้ก็ยังจะไปอีก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน ค่อยวางแผน จะเอายังไงกันแน่ จ้า มนุษย์คนเรานี่ก็แปลกเนาะเพื่อนๆ ตอนไม่มีกิน กาแฟซองละห้าบาทก็กินได้ ไม่รู้ว่าคำมีกินหรือไม่มีกินสำหรับเขาหรือเราเป็นยังไงก็ไม่รู้ เราเป็นคนง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ มีก็กินไม่มีก็ไม่กิน พี่อ้อยก็เข้าใจนะคำว่าติดกาแฟเพื่อนๆ เมื่อก่อนพี่อ้อยขายของเนาะ ตีหนึ่งครึ่งเลยพี่อ้อยจะต้องถึงตลาด ก่อนจะไปเดินซื้อของพี่อ้อยต้องแวะเซเว่น แวะเซเว่นแล้วก็ไปกด กดกาแฟกินก่อนแก้วหนึ่ง แล้วก็จ่ายน้องๆ หรือไม่งั้นก็ดูดดูดกินก่อนอยู่ในเซเว่นแล้ว แล้วก็ไปเติม <laughs> กินกินจนติด ทีแรกก็บอกว่าไม่ติดไม่ติด พอไม่ได้กิน พอเราไม่ขายของ ไม่ขายของวันหนึ่งแล้วเราก็ไม่ตื่นเนาะ พออีกวันหนึ่งเราก็ พอเราตื่นมาเรารู้สึกหนักหัวหนักท้ายทอย เหมือนมันโดนทุบ พอไปชงกาแฟกินเท่านั้นแล้วเพื่อนๆโล่ง อ๋อ นี่หรือเขาเขาเรียกว่าติดกาแฟ พี่อ้อยก็เข้าใจแหละ ก็เหมือน โอเค มนุษย์ มนุษย์กินขี้ กินซี่ขี้เหม็นเนาะ สัจธรรม แล้วไม่อยากจะนินทา ไม่อยากจะว่า แต่มันแถวอีสานมันไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆที่ที่ที่จะให้ให้เราเห็นพระห่มผ้าเหลืองแล้วมาขี่มอเตอร์ไซค์จีวรปลิวว่อนอย่างเงี้ยพอมาเห็นที่นี่แล้วมันเหมือนเราก็ศรัทธาในผ้าเหลืองนะศรัทธาในพระพุทธศาสนา การทำบุญเราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมาย แต่พอเราเห็นพระมาขี่มอเตอร์ไซค์จีวรปลิวว่อนอยู่ตามถนนหนทางมันรู้สึกยังไงอะพระไหนที่เขามีกระตังเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์ เมื่อก่อนสรยุทธ์เคยออกข่าวอยู่นะว่าแถวพิษณุโลกหรือพลพิรามหรือชาติการอะไรไม่รู้ขี่รถลงมาจากเขา แล้วก็ขี่รถบิณฑบาต อย่างน้อยๆขี่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆ ลงมาก็จอดไว้ไว้ตรงเชิงเชิงเขาอะเออก่อนที่จะพระจะเดินเข้ามาบิณฑบาตเนาะก็อุ้มบาตรมาบิณฑบาตในหมู่บ้านมันก็ยังดูดีกว่า อันนี้ขี่รถเก๋งบิณฑบาตโอ้ เราไม่รู้หรอกพระจริงพระปลอมยังไงทุกวันนี้ มันมีหลายรูปแบบ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ ยุคข้าวยากหมากแพงพี่น้องนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในสังคมไทยว่าไหม พระจริงพระปลอม แต่ถ้า ถ้าเพื่อนห่มผ้าเหลือง <coughs> ถ้าเพื่อนห่มผ้าเหลืองแล้ว เขาเรียกว่า <coughs> ถือศีลไม่ได้เหรอ หรือว่าปฏิบัติ เอาจริงพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยต้องอยู่แบบสมถะเนาะเพื่อนๆ คือ คือต้องปลงอะ ปลงทุกทุกสิ่งอย่าง เอ่อ เป็นวัตถุนอกกาย คือการบวชคือต้องการบวชเข้าไปสงบจิตสงบใจเนาะ อย่างพี่อ้อยเคยบวชชีพราหมณ์ ก็คือการก่อนเข้าวัดก็คือโทรศัพท์ก็ไม่พกไป คือถ้าวัดป่าก็เราก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แต่อันนี้สิ่งรอบข้าง อย่างใครพูดมานะว่าพระ ไปดูจากช่วงไหนว่าพระเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน ไม่แปลกใจเพราะใต้กุฏิ <laughs> เอ็มร้อยกาแฟ น้ำอัดลมเพียบ จริงๆเขาพูดก็ถูกนะ คือ คนที่ปฏิบัติได้วิโอกสาธุคนที่ปฏิบัติไม่ได้มันก็ยังไงล่ะ เหมือนนินทาพระอีกแล้ว <laughs> เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะมันเห็นอะไรมันก็หยิบจับเอามาคุยมาพูดเนาะ ก็เอาละอะเดี๋ยว เดี๋ยวบาปบาป เราไม่ได้บาปเราแค่วิเคราะห์วิจารณ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ